หน่วยที่หก เรื่อง โปรแกรมอรรถประโยชน์ โปรแกรมอรรถประโยชน์ หรือโปรแกรม Utility เป็นโปรแกรมที่สำคัญกับการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์เช่นเดียวกัน ส่วนใหญ่จะมีขนาดเล็กกว่าระบบปฏิบัติการ คุณสมบัติในการใช้งานนั้นค่อนข้างหลากหลาย หรือใช้งานได้แบบอรรถประโยชน์ มักนิยมเรียกสั้นๆว่า Utility หนึ่ง ประเภทการจัดการไฟล์ File Manager เป็น Utility ที่มีหน้าที่หลักในการจัดการเกี่ยวกับไฟล์ต่างๆ เช่น การคัดลอก การเปลี่ยนชื่อ การลบ การแยกย้ายไฟล์ เป็นต้น ระบบปฏิบัติการ Windows รุ่นใหม่ๆ ยังได้เพิ่มคุณสมบัติที่เรียกว่า Image Viewer เพื่อนำมาปรับใช้กับไฟล์ที่เป็นรูปแบบรูปภาพได้อีกด้วย เมื่อใดที่ต้องการเรียกดูไฟล์ที่เป็นรูปภาพ จะแสดงเป็นภาพขนาดเล็กๆ ที่เรียกว่า Thumbnail ผู้ใช้งานสามารถที่จะดับเบิลคลิกและเปิดดูได้ทันที ประเภทลบทิ้งโปรแกรม Uninstaller ประเภทการลบทิ้งโปรแกรม Uninstaller การติดตั้งโปรแกรมที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว เมื่อใดก็ตามที่ต้องการลบหรือกำจัดโปรแกรมต่างๆ เหล่านี้ออกไปจากระบบ สามารถเรียกใช้งานโปรแกรมประเภทการลบทิ้งนี้ได้เลยทันที ซึ่งทำงานได้อย่างง่ายดาย สำหรับระบบปฏิบัติการ Windows เอ็กซ์ พี จะอยู่ที่ Add Remove โปรแกรม ในส่วนของ Control Panel ประเภทการสแกนดิสก์หรือ Disk Scanner ประเภทสแกนดิสก์ เมื่อใดก็ตามที่อุปกรณ์สำรองข้อมูลของเครื่องคอมพิวเตอร์ของคอมพิวเตอร์ขอโทษนะครับ เช่น ฮาร์ดดิสก์หรือ ฟลอปปี้ดิสก์ เกิดปัญหาในการใช้งานขึ้น Utility ประเภทนี้จะทำการสแกนหาข้อผิดพลาดต่างๆ เหล่านั้น พร้อมทั้งหาทางแก้ไขปัญหานั้นให้ด้วย Utility ประเภทสแกนดิสก์อาจพบเห็นได้กับการเอาไปใช้เพื่อสแกนหาไฟล์ที่ไม่ต้องการใช้งาน ซึ่งอาจเกิดได้จากได้เป็นจำนวนมาก เมื่อเราใช้คอมพิวเตอร์ทำงานไปสักระยะเวลาหนึ่ง ดังนั้นเพื่อให้มีพื้นที่ในการเก็บข้อมูลเหลือคืนมา เราอาจเลือกใช้โปรแกรมเช่น Disk Cleanup ทำการสำรวจและจัดการไฟล์เหล่านั้นออกไปจากระบบ เพื่อกันพื้นที่ไว้เก็บข้อมูลที่จำเป็นใหม่ๆอีกได้ ประเภทการจัดเรียงพื้นที่เก็บข้อมูล Disk Defragmenter ประเภทการจัดเรียงที่เก็บข้อมูล เป็น Utility ที่มีประโยชน์ในการใช้งานอย่างมาก เพราะดิสก์ของคอมพิวเตอร์นั้น เมื่อมีการเรียกใช้งานอยู่บ่อยๆ จะทำให้เกิดการกระจัดกระจายของไฟล์ข้อมูลอย่างไม่เป็นระเบียบ และไม่มีและไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน เมื่อต้องการเรียกใช้อีกภายหลัง จะทำให้เวลาการดึงข้อมูลนั้นๆช้าลง โปรแกรม Utility ประเภทนี้จะคอยทำหน้าที่จัดเรียงไฟล์เหล่านี้เสียใหม่ให้เป็นระเบียบมากขึ้น เพื่อช่วยการเข้าถึงข้อมูลดังกล่าวได้ง่ายและเร็วกว่าเดิม